สวัสดีครับ วันนี้จะพามาไกด์ต่อสู้กับเจ้า Stormterror พายุแห่งความหวาดกลัวหรือเจ้ามังกรที่เจอในเนื้อเรื่องนั่นเอง โอเค ไม่รอช้า เราเข้าไปเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นการไกด์ในการต่อสู้กับเจ้ามังกรเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เป็นการสอนหรือ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ โอเค เราก็จะเข้าไปเลย ท้าทายนี่ของที่ได้ครับ ของอัปเกรดตัวละครของเตรียมอาวุธ โอเค ไปกันเลย ท้าทายคนเดียว ลุย นี่ตัวที่ผมใช้ครับ ตัวหลัก ตัวหลักก็จะเป็นนักธนูเลย ยิงไปเรื่อยๆ โอเค เราเข้าไปชมกันดีกว่า ผมได้ตัวละคร ห้าดาวมาตัวหนึ่งเมื่อวานเลย โอเค ชึบ มาเลย เจ้า Stormterror อดีตราชาแห่งสวรรค์ ยิงไป ปึ๊บเราก็คอยดูครับเนี่ยพอพุ่งมาแล้วก็แดดหลบแดดหลบไม่ผมหลบไม่ทันไม่เป็นไร โอเค ยิงเข้าลูกตาไป ยิงไปอีกทีหนึ่ง หลบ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  นี่ครับหลบหลบ นี่ท่านี้มันจะพ่นลำแสงเราก็อยู่ริมๆเลยครับแล้วก็ยิงอย่างเดียว นี่ มันก็จะพ่นอยู่ตรงกลางครับเราก็สามารถยืนยิงได้เลย เอ้ยล่วง
私はモンドの飛行チャンピオン。
ไม่นะ <laughs> นี่ครับถ้าล่วงก็ไม่เป็นไรครับมันก็จะบินขึ้นมาใหม่ โอเค พี่ชุบหลบนี่หลบทันหลบทัน นี่ครับเราก็ยิงเขาที่ห่วงเดียวเลย เรื่องก็จะลด โอเคเราก็ยิงเข้าไป นี่ครับมันก็จะพ่นอีกแล้วเราก็ยิงนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เราทำ damage ได้ยาวๆยิงเข้าไป โอเคยิงเข้าไปครับยิงเข้าไป โอเค นี่ไง พายุแห่งความหวาดกลัวเหรอราชอดีตราชาแห่งสวรรค์นี่ไงมังกรมังกร เฮ้ยหลบหลบนี่เป็นไงครับหลบได้จังหวะดีก็จะหลบได้อย่างนี้แหละ โอเคล้มแล้ว จังหวะนี้ก็ให้เราปีนขึ้นไปเลย อุ้ย นี่ครับปีนไป ปีนขึ้นไป เพื่อได้นิดเดียวเอง โอเค วิกดผิดเดี๋ยวผมขอเติมเลือดเจ้านักธนูก่อนแป๊บ นี่ครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆชึบหลบ พิหลบ โอเค ผมทำ damage ได้น้อยนะเนี่ยเทียบกับตาที่แล้วที่ผมเล่นนี้ครับอันนี้เราให้เราบินหลบหนีไปเลยครับมันเลือดมันจะลดเรื่อยๆโอเคนี่ครับเราก็บินไปเลยไปหาอันที่ไม่มีแสงสีฟ้าๆแล้วก็เดินหนีไปนี่ครับเราก็บินอย่าเหยียบ ปึ๊บแล้วก็ไป ชึบนี่ครับมันก็จะไม่โดนเราหรอก นี่ครับเจอแล้วเราก็จะมาอยู่นี้ โอเคเราก็ทำ damage ต่อเลย นี่เป็นไงหลบได้หลบได้ก็มา โอเคยิงเข้าไป เฮ้ยยิงไม่โดนนี่ครับเราก็ยิงเข้าไป เฮ้ยชึบอุ้ยหลบไม่พ้น อันนี้เราตอนจังหวะนี้ก็เปลี่ยนเป็นอาวุธประชิดมาตีมันได้ แต่ไม่เป็นไรผมใช้ธนูยาวๆ ไม่ไงเอาแล้วนี่จังหวะนี้ก็ ยิงไม่ยั้งอะครับ น่าจะพอดีวันนี้น่าจะล้มพอดี โอเคล้มแล้ว ชึบ เมื่อกี้ผมปีนขึ้นตัวมันช้าไป โอเค รู้สึกว่าทำ damage ได้น้อยนะตัวผม โอ้ยหลบไม่พ้น ยิงดัก เฮ้ยโดน แป๊บหนึ่งเติมเลือดก่อน โอ้ โดนด้วยเหรอเนี่ย อืมเกือบโดน เอ๊ เฮ้ยโดนเต็มๆเลยหล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลาเสียเวลารีบหล่นไป เดี๋ยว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  ผมต้องเพิ่มเลือด เฮ้ยพุ่งไปหากดผิด โอเคจะเสียเวลาสักหน่อยแต่ถ้าโต้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเพื่อการผ่านด่าน เชื่อ อ๋อเนี่ยครับเชื่อเรียบร้อยลง
これ。これ。
โอเค หลบหลบหลบ มาแล้วเฟสสาม กี่อันครับเนี่ย
試合をしよう。
โอเคเราให้เราบินไปเลย มันตอนเราบินจะไม่โดน damage นะ ใช่ไหม ชื่อนี่ เติมเลือดหน่อย ยังไงก็ผ่านครับ ระวังว่าไม่ให้ตัวละครเราตายก็พอ นี่ โอเค ผมไม่ได้เก็บอันติมาด้วยแหละตอนสู้ มันก็เลยช้าๆนิดนึง มันน่าจะทำ damage ได้ดีกว่านี้
試合をしよう。
นี่ไงหลบได้ เฮ้ยเนี่ยโห ต้องเปลี่ยนเป็นตีประชิดไม่ทัน ไม่เป็นไร
ついてこれるかな？
เฮ้ยมาฝั่งนี้โหดีนะ เฮ้ย อันนี้เราเลือกฝั่งดีๆนะว่ามัน เราต้องหลบ งั้นตรงนั้นเราโดนละ ไม่นานรอด โอเค เฮ้ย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  โอเค เฮ้ยเฮ้ยอันนี้นี่ครับมันจะมีวงบอกไม่เป็นไร เรียบร้อยโอเคล้ม
頼ん
こいつはどうだ。はっ。いや。
เฮ้ยอีกนิดเดียวเอง
いや。
เฮ้ยร่วง โอ้อีกนิดเดียวเอง damage ไม่ถึงไม่มีท่าไม้ตายเลยสักตัว ไม่เป็นไรแต่ก็น่าจะผ่าน
ついてこれるかな？
เฮ้ยต้องไปทางนู้น เนี่ยเริ่มจะลดเรื่อยๆ
ついてこれるかな？
จือผมก็ย้าย map ย้าย map เลยอันสุดท้ายแล้ว โอเคยังไงผมขอ save ก่อน save ตัวเองเพิ่มเลือดก่อน โอเค เพื่อ เฮ้ย โอ้ยหลบไม่พ้นแย่เลย ผมได้กินยาม่วยหมดแล้วมั้ง อ๋อยิ่งนานยิ่ง เพราะเหมือนตาที่แล้วผมไม่เจอท่าไอ้แสงจากฟ้านี่ไง
おとなしくしやがれ。
เฮ้ยนี่แหละโอเค เฮ้ยมันหล่นมาเรื่อยๆเลย อ๋อริมๆจะไม่ค่อยโดน เดี๋ยวก่อนครับผมต้อง เดี๋ยวตายมา เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นิดเดียว อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ เจ้าดิดราชา โอเค ล้มแล้ว น่าจะปิดเกมได้แล้ว โอเค ผ่านแล้วครับ เป็นไงครับ มันก็ไม่ยากเลยใช่ไหม <laughs> โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ้าว ผมรับไปแล้วได้สัปดาห์ละครั้งเหรอ จำนวนการเก็บสมบัตินี้หมดลงแล้วในสัปดาห์นี้ อ๋อ ได้สัปดาห์ละครั้งนะครับ นี่ผมมาสู้ซ้ำเลยไม่ได้ของเลย เป็นไงครับ การไกด์วิธีต่อสู้ก็ทำตามกันได้นะครับ จะได้หลบ skill ได้ง่ายขึ้น โอเค ยังไงก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย